สวัสดีครับคุณผู้ชมใบโหระพาออร์แกนิกงามมากๆหักกันป๊อกป๊อกกรอบๆกันเลยทีเดียวเนี่ยงามมากๆแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วครับงามเกินไปจะไม่ค่อยหอมนะครับสู้ในแถวที่เราปลูกกันในแถวบ้านเราไม่ได้นะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยครับปลูกธรรมชาตินะครับให้เขาโตตามธรรมชาติเนี่ยเขาจะหอมมากๆนะครับแต่อันนี้แบบอุดมสมบูรณ์มากเพราะว่าใส่ปุ๋ยออร์แกนิกงามมากๆนะครับได้พอแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดกันโหระพาหน้าฝนกลิ่นจะไม่แรงเท่าไหร่สามารถที่จะไปต้มจิ้มน้ำพริกกันได้เลยนะครับแต่เมนูวันนี้ครับคุณผู้ชมเมนูวันนี้จะเป็นเมนูแกงเขียวหวานมะเขือนะครับใส่กับเนื้อนะครับน่ากินน่าทานกันเลยทีเดียวหอมๆเปิดฝาออกมาคุณผู้ชมนะครับใส่ลงไปแล้วครับสำหรับใบโหระพานี่ครับใส่ลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับรอเพื่อที่จะให้เขายุบตัวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะครับคนพลิกไปพลิกมาก่อนเดี๋ยวจะปิดฝาเอาไว้สักพักหนึ่งนี่แหละใส่กันไปเยอะแบบนี้เป็นผักไปเลยผสมกับมะเขือมะเขืออะไรที่เป็นลูกขาวๆลูกใหญ่ๆไม่ใช่มะเขือกรอบนะครับมะเขือนี่น่ากินน่าทานนะครับรสหวานมากๆเพราะว่าลูกเขาจะอ่อนๆนี่จะหวานมากๆสามารถกินเปล่าๆได้เลยสำหรับมะเขือลูกขาวๆลูกใหญ่ๆนี่ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหมาะมากๆนะครับสำหรับที่จะเอามาแกงเขียวหวานแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่โหระพาเข้าที่เข้าทางนะครับทุกอย่างเข้ากันแล้วนี่คุณผู้ชมน่ากินน่าทานกันเลยทีเดียวหอมๆมากๆกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าใบโหระพานี่เข้าท่ากันเลยมาครับ